อืมอ่ะระวังมาเหตุงาน โอ้มิมเอ้ย โอ้ซิก ซิกไปแล้ว เป็นยัง เหมือนครับเพื่อนปรมาจารย์อยู่แล้วนะกับมิมเนี่ย อืม อย่ากอกเดียวว่าซั่น อืออือ ป๊อดหังแม่ โอ้ ป๊อด ของเท่อะ อืออืออือ อืออืออือ มึงรู้กูเหรอ อือ หังมึงใหญ่ไหม แล้วฝีมือไผก็
ฝีมือข่อยเหรอ
บ่แม่นเห็นแลนอยู่บางนึงอะนะ พูดอ่ะเราปรมาจารย์อยู่แล้ว พูดอ่ะ เออ
ตอดมันบ่ปะ ตอดมันกวนมันเลยเนี่ย
คันคันได้กวนที่นึงนะติผู้ยัน <laughs> เอา
ห่วยได้หยังละอ้ายมื้อนะ
ห้วยก็สิเห็นตัวอิหยังแล้วเนี่ย
แม่นบ่
เออ
มีฝีมือข่อย
เฮ้ยเว้ยมีเบื้องหลังให้เบิ่งอยู่แหมเอออันนี้เป็นมิม
บ่ แม่น
แต่ว่าอยากแจ่มเพิ่งแหน่จักหน่อยเด้
แม่นมันเจียมพึ่ง
เด้อ อ่า
บ่ายอยู่บ่ในห้างนะ
ถึกแน่อยู่
บ่
เออก็สิได้มาอ่า เป็นมิมเดือนห้าแต่ว่าก็บ่ต่างกันเด้กับเพิ่งเดือนห้าอยากหวานคือกันเด้ห้วยมัน
แม่น
นี่มันของแท้นะ แต่ว่าซิกเราบ่กินน่ะจังซี่ ซิกเรากินบ่ได้
อยู่ในช่วงนี้อยู่
โอ้เข่าคืออันนี้วะ
นั่นล่ะอันยังเอ็นไง
มันเหนียวบดนะเบิ่งดูเพี่ยเบิ่งใกล้ๆดูเพี่ย
บ่
อืมเบิ่งดูเยิ้มๆเลย อืม ของแท้ อืม อืม แข็งเหม็นแข็ง
อืม น้ำเป็นแอ่งเลยวะ
อืมเบิ่งดู มันเดือนห้าเด้อ
แม่น
เพิ่งเพิ่งเก่าย้ำนี่ล่ะเดือนห้าน่ะมันสิหวาน
แม่น
ตกผนึกเนาะ
ตกผนึก ดึงด้วยยืดไว้ดึงคำเขาด้วย
โอ้ อืม อืม คักขนาด มาพี่น้องมา น่ะของแท้ สดสดของแท้เลยบ่ซิก
แม่นเอาแล้วก็กินเลยละ
อืมเอาเลยกินเลย อืม ห่วย อยู่ตลาดนี่ยะหวานเนี่ย
โอ้ยบ่สองร้อยอยู่บ่เหรอ
อืม
เบิ่งพุ่นน่ะน้ำจากลายบ่หลาย
เยี่ยมอ่ะ
อืม
เนาะ
ค่ายากบ่บ่นึงน่ะ <laughs> อดบ่ได้ดอกเตี้ย
อืม อืม
<laughs>
เฮ้ยแองเลยเนาะ
แม่น
อืมเออเดี๋ยว ของแท้เขา อืม สุดยอดแบบจะบอกไผเออเลยทีเดียว